เป็นสันเป็นสันนะ
พี่นัตตี้พี่ติ่งมาแล้วนะฮะพี่โจ๊กนะครับคุณเต้าตัวชิมนะครับ พี่โจ๊กนะครับ สวยมากเลยนะครับน้ำตกห้วยตาเปอะได้ยินเสียงน้ำตก
ประมาณ
โอ้สวยสวยสวย น้ำตกห้วยตาเปอะนะฮะ พี่นัตตี้พี่ติ่งมาแล้วนะฮะพี่โจ๊กนะครับคุณเต้าตัวชิมนะครับ พี่โจ๊กนะครับ สวยมากเลยนะฮะน้ำตกห้วยตาเปอะได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับเพื่อนๆนะ
เป็นชั้นเป็น
เป็นชั้นๆนะโอ้
เป็นชั้น
สวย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  นะฮะ เป็นชั้นๆนะฮะ งามงามฮะ
ฉันน่ะไปตรงโน้นไม่ดีเหรอนะ เดินมาตรงนี้น่ะ
ตามพี่นัตตี้ไปนะฮะ ไป ผู้เชี่ยวชาญฮะ
ถ้าไป
งามงามงาม สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูดูดูนะแม่ งามพี่น้องงาม งามมากๆ เราจะถอดรองเท้านะฮะแล้วกลัวมันลื่นนะฮะ จะได้สัมผัสหินได้ถูกนะฮะ คุณนะคุณโจกลากให้คุณ พี่น้อง เป็นรถสั้นรถลันเล็กๆนะฮะสูงแค่ เมตรกว่าๆนะฮะ ไปด้านล่างนะ สวยไหมครับเพื่อนสวยไหมนะฮะ นะ
นี่ค่ะธรรมชาติ นะคะ การซ้อ
อ๋อเดี๋ยวจะตรงไปมุมนั้น
น้ำซ้อหินเป็น
อ๋อเป็นบันไดลงนะฮะดีมากเลยนะฮะ
ชั้นคือเราได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติ
มานะ
แต่ข้างล่าง
สวยๆแล้วจะพาไปมุมดูมุมสวยๆกันเพื่อน
เห็นไหมคะเป็นหลุม เนี่ยเกิดจากน้ำที่ ซ้อนะคะ
โอ้เป็นยังไงก็อยู่สูงเลยเนาะ โอ้สวยสวยสวย
165 เซน
เราจงนะ
ประมาณ 165 เซน
สวยไหมนะตี้ลงมาข้างล่างเนี่ยนะตี้ ประมาณ3 เมตรเราอยู่ชั้นล่างสุดนะฮะเนี่ย
ความกว้าง
งามประโจก
ตรงที่ ไม่มีปัญหาการว่าความสูงของต้นน้ำก็ของท่านก็จะ ร้อย ตรงนะคะแนะนำนะคะ สวยเนาะพี่น้ำเนาะ
สวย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  โอ้สวยสวยสวย
นักท่องเที่ยวท่านใดนะครับ
โอ้สุดยอดนะ น้ำตกห้วยตาเปอะนะฮะ ยอดสุดยอดสุดยอดนะ คุ้มคุ้มคุ้ม น้ำตกห้วยตาเปอะ นะฮะ เนาะ พี่น้อง สวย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  กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพอกันคลิปหน้าครับเอาคลิปสั้นๆในพี่น้องในเบิ้งนะครับ น้ำตกห้วยตาเปอะ อำเภอดงหลวงนะครับ บ้านตาเปอะนะฮะ มุกดาหารครับ พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ